วันนี้นะคะเจียก็จะเดินทางไป River Camp นะคะทุกคนอยู่ที่แม่กำปองนะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคนสวยมาก
บอกเลยว่ายิ่งตอนนี้นะทุกคนคือแบบว่าเปิดเพลงฟังสบายๆได้พร้อมกับลำโพง
ใช่
Marshall ที่แบบเสียงดีอันไพเราะ
ดีสุดๆ
อุ้ย ว่า รักไฟดับอ่ะ รัก
โอ้โหจะดังเลยว่าไงพี่
สวัสดีค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บ้านของเรานะคะทุกคนคะ วันนี้นะคะเจียก็จะเดินทางไป River Camp นะคะทุกคน อยู่ที่แม่กำปองนะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคน ที่นี่นะคะ ทุกคน เป็นที่ที่สวยมากทุกคน แล้วก็เป็นรถบ้านด้วยนะคะ ทุกคน มอสอะมันอยากไปมากบ่นอยู่นั่นแหละว่าอยากไปนู่นนั่นนี่ คือที่เนี่ยจะบอกว่าข้างในอะเหมือนเมืองนอกเลยอะทุกคน feel เหมือนต่างประเทศอะทุกคน คือมันสวยมากอะเจียก็ได้ไปดูแล้วนะว่ามันจะสวยแค่ไหน คือมันสวยมากทุกคน มันติดภูเขาเลยค่ะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเจียจะแกล้งมอสด้วยค่ะ จะบอกว่าเจียแกล้งมอสเนี่ยกว่าจะแกล้งได้แต่ละคลิปคือยากเย็นแสนเข็ญมาก เจียต้องวางแผนกับทีมงานเนี่ยเป็นกี่เดือนนัด2 เดือนปะ
2 เดือนกว่า
คือเจียแกล้งมอสทุกคน2 เดือนอะคิดดู แต่มอสแกล้งเจียโอ้โหไม่ต้องวางแผนอะไรสักอย่างเลยอะคือเจียจะแกล้งมันเจียต้องวางแผนล่วงหน้าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตามมอสกันมอสมันช้ามากช้ามากๆเลยทุกคนตอนนี้ความจริงเรานัดกันตั้งแต่ 10 โมงแล้วอะทุกคนตอนนี้มันกี่โมงละจะบ่ายโมงแล้วปะ
<laughs> บ่ายกว่าแล้วพี่
บ่ายกว่าแล้วยังไม่ลงมาเลยเราไปตามกันเถอะค่ะไปค่ะ ตัว
โอ้ย
ทำอะไรเนี่ยช้า
พี่อยู่
ตอนนี้มันกี่โมงแล้วมันบ่ายครึ่งแล้ว
โอ้ย
เร็วๆออกมาเก็บขี้ไว้ขี้พรุ่งนี้ไม่ได้เหรอวะมันแต่ขี้ขี้ขี้นั่นแหละกว่าจะขี้เสร็จเขาก็ได้ไปตี 3บ่าย 3แล้วมั้ง
ขนาดกูขี้มึงยังไม่ให้กูขี้เลย
บ้านเร็วๆทำอะไรเนี่ยตัว
กูขอร้องเถอะเฮ้ยกูขี้แบบสบายใจสักครั้งนึงไม่ได้เหรอ
มันช้าตัวขี้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้วเขาเปิดคลิปตั้งแต่กี่โมงแล้ว
นี่คือกูต้อง
รีบๆเร็วๆไปแต่งตัวได้ละเร็วๆตัวเร็วๆเหอะรีบๆไป
ทำเวรทำกรรมเลยวะ ชีวิตกูแม่งเศร้าทำเวรทำกรรม
ตัวเร็วๆเหอะรีบๆไปแต่งตัวได้ละเร็วๆ
ทำเวรทำกรรมอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ริเวอร์กันแล้วนะครับห่างจากเชียงใหม่นี่ไม่ไกลนะครับผม
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าที่นี่นะเป็นบ้านแบบว่าบ้านตากอากาศโดยที่แบบว่าเป็นรถ
ใช่ค่ะเป็นรถนะคะทุกคนรถแบบมาทำเป็นบ้านนะทุกคน
โอ้โห สไตล์อเมริกันเลยอ่ะเนี่ย this is America อ๋อจะกินกับสกุระอ่ะชิคกันนะชิคกันนะ
ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรถบ้านที่เราพักกันในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าที่เนี่ยเขามีรถบ้านเยอะมากนะครับผม
แต่ละจุดนะคะจะมีวิวไม่ต่างกันนะคะ แต่วิวของเขาเนี่ยก็คือจะเต็มไปด้วยภูเขานะคะ ทุกคนต้นไม้นะคะ ทุกคนก็คือ
ใช่แหล่งธรรมชาติ
ใช่คือโคตรจะธรรมชาติเลยอ่ะแบบ
ใช่
ว้าสูดดังๆเลยตัวเนี่ยตรงนั้นก็จะมีหมอกมันเป็นอะไรที่สวยมาก
คือบอกเลยว่าใครเครียดๆใครอยากจะผ่อนคลายนะครับผมแนะนำให้เลยให้มาที่
ใช่
River นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูใช่ผมบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยดีมากๆนะครับผมสำหรับคนที่เขาอยากจะมาเที่ยวกับแฟนอยากจะมาเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะ
River Camp นะคะทุกคน ใช่ค่ะ
คือผมแนะนำเลยว่าที่นี่มันผ่อนคลายมากๆถ้าเราเครียดๆเราเครียดงานเครียดเมียเครียดอะไรอย่างเงี้ยมาที่นี่ดีกว่าครับหนีมาอยู่คนเดียวสักพักบอกเลยอะไรก็จะดีขึ้น
ตัวเครียดเมียนี่คือเครียดไม่ได้นะคะทุกคนทุกคนต้องเคารพเมียนะคะเมียว่าอะไรก็ต้องว่าอย่างนั้นถ้าใครสนใจนะคะอยากจะมาที่นี่นะคะก็ต้องมานะคะทุกคน
เอ้า
River Camp นะคะแม่รายนั่นเองนะคะทุกคนจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคน
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปที่เราพักกันเลยบอกเลยว่ารถบ้านที่เราพักนะครับเป็นรถบ้านที่ private สุดๆนะครับผมไปดูกันครับ
ไปค่ะ
ลาลาลา
ลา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 อะไรตัวเนี่ย
ลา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 เราร้องคนละเพลง ถึงแล้วครับทุกคนถึงแล้วบอกเลยว่าที่นี่นี่สวยี่มากๆเลยนะ
น สวยสุดสุดที่นี่นะคะก็คือเป็นห้องของเรานะคะที่เราจะพักในคืนนี้นะคะทุกคน
โอ้
ดู
โหแม็กโคตรสวยนี่
โอ้โหอันนี้ค่าแม็กนี่เท่าไหร่แล้วนี่
บอกเลยว่า ใช่แม็กนี่ บอกเลยว่าสวยทุกจุดสวยทุกมุม private สุดๆนะครับข้างในเราไปดูกันครับผมนี่อันนี้ก็เป็นรถบ้านของจริงเลยนะ
ใช่ค่ะ อุ้ยมีแอร์ด้วย
คือ มีแอร์มีทุกอย่างเลยคือปกติแล้วอ่ะคนเราจะเห็นรถบ้านเนี่ยได้ต่อเมื่อคือต่างประเทศใช่ไหมพวกต่างประเทศอเมริกาหรือว่าที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เมืองไทยนี่หายากมากๆเลยนะ
ยาก
ใช่แต่ตอนนี้เมืองไทยก็จะเริ่มมีหลายๆที่แล้วที่เป็นจุดแบบนี้แต่ผมบอกเลยว่า River เนี่ยสวยมาก
สวยจริงแล้วแบบวิวมันแบบมันเกินล้านอ่ะ
แล้วก็ เอางี้คิดง่ายๆคือถ้ามาเที่ยวหน้าหนาวกับเพื่อนอย่างเงี้ย
โอ้โหโคตรฟินอ่ะ
มากับแฟนอย่างเงี้ยโอ้โหมากับคู่รักมากับคนที่เรากำลังแบบแอบชอบเขาหรือว่าคนที่เราแบบกำลังคบหากันบอกเลยว่ายังไงก็ได้ปี
ได้ไป
ผมจะบอกทุกคนว่าตอนนี้นะครับคือฝนมันตกแล้วฝนตกบ่อยมากตกไม่หยุดทั้งวันเลยกว่าเราจะได้ถ่ายกันนะ
ใช่ก็เพราะไม่ผิดนะคะเพราะว่าเรามาที่ช่วงหน้าฝนนะคะทุกคน
ใช่ แต่คือก่อนนั้นเนี่ยเรามาถึงก่อนเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นโดยส่วนตัวนะครับทุกคนครับ
ใช่ค่ะ โอ้ยตัว
โอ
ฟินอ่ะ
้โคตรเท่เนี่ย
นี่ มันเป็นอะไรที่ฟินมาก
รูปปั้นเนี่ยโคตรเท่เลยโอ้ ตรงนี้ใช่ไหมเราก็สามารถมานั่งพักผ่อนกับแฟนของเราได้นะคือแบบนั่งรับบรรยากาศ
แบบ กินจิบกาแฟ ดูภูเขาไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะตัวนึกออกปะแบบ
ตัวอยากอยู่นี่ไหมถามจริง
อยากสวยเขาชอบ
ชอบเนาะคือแบบราคาแบบว่าราคาหลักพันแต่วิวหลักล้านอ่ะ
ใช่ ใช่
การตกแต่งการดีไซน์หรือว่าเทือกเขานี่คือแบบ
มันเลิศเนาะ
หาไม่ได้อ่ะไม่มีที่ไหนที่สวยเท่าที่นี่แล้วและอีกที่นะทุกคนที่ตรงนี้นะผมชอบมากๆเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นอ่างจากุซซี่ที่เราเนี่ยสามารถมองเห็นวิวได้แบบโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาล
อ่างจากุชี่ ทุกคนแบบมันฟินมากสมมติว่าเขานอนในอ่างนี่ใช่ป่ะแล้วทีนี้อ่างกล้องจะไปภูเขาค่ะ
ขอให้ดูภูเขาเลยครับผม
ปั๊บเลย คือมัน โคตรคุ้มอ่ะแล้วก็เกินล้านอ่ะ
private สุดๆนะครับผมบอกเลยว่าที่นี่สวยมากถ้าอยากเห็นข้างในอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในช่อง Jasmio Channel ไปถึง2ล้าน Subscriber ด้วยนะครับทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรถบ้านกันเลยนะครับผม
มีใครอยู่ไหมคะ
จ้าเอ ทุกคนตอนนี้เราจะพาทุกคนเข้ามาข้างในรถบ้านอันสุดหรูของเราครับทุกคนครับ
สวยมากทุกคนคือมันไม่ได้แคบอ่ะนึกออกปะแต่อยู่3คนก็ยังได้เลยแต่2คนก็กำลังดีนะทุกคน
ปิดไงวะ บอกเลยว่ายิ่งตอนนี้นะทุกคนคือแบบว่าเปิดเพลงฟังสบายๆได้พร้อมกับลำโพง
ใช่
Marshall ที่แบบเสียงดีอันไพเราะนี่ยังไม่พอนะครับการตกแต่งของเขายังมีสุดหรูก็คือ Supreme ที่ผมชอบมากเลยผมว่าจะขโมยไปก่อนนะตัวเขาอยากได้มากบอกเลยว่าบ้านพักอย่างเงี้ยโอ้ผมนี่อยากจะมีสักคันจริงๆขับไปไหนมาไหนก็นอนตรงนั้นได้เลย
ดีสุดๆ พัดลม เฮ้ย อยากได้วะ
แล้วก็ข้างในนะครับเขาก็จะมีแบบว่าเครื่องทำน้ำขง น้ำแข็งนะครับให้กับทุกคนนะครับไมโครเวฟนะครับทุกคนครับแล้วก็จะมีที่กงที่เก็บนะครับตู้เย็นให้เรียบร้อย
แข็ง เย็นนะคะเวลาเย็น
บอกเลยว่า private สุดๆส่วนตรงนั้นก็จะเป็นห้องนอนนะครับทุกคนนี่คือห้องนอน
นุ่มปะ นุ่มปะ
นุ่มสบายใจด้วยเปิดแอร์ได้แอร์ตรงนี้มีเรียบร้อยนะครับผมส่วนตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำแต่ห้องน้ำเนี่ยใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรถบ้านเนาะโดยส่วนตัวแล้วนะครับทุกคนใครที่อยากจะมาริเวอร์นะครับก็สามารถติดต่อได้ทางเพจนี้เลยครับ
แอร์ก็อยู่ ใช่ค่ะ ไม่ต้อง
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปในช่วงกลางค่ำกลางคืนกันนะครับตอนนี้เราขอพักผ่อนหย่อนใจกันก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในช่อง Jasmio Channel ไปถึง2ล้าน Subscriber ด้วยครับพวกเรานะครับไปเจอกันตอนกลางคืนครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมขอ sleeping นอน ตัวไหนๆก็ยามเย็นกันแล้วเรามาเล่นเกมให้มันสนุกสนุกกันดีกว่าเดี๋ยวเขามีไพ่มาให้เล่นไพ่แบบว่าหยิบได้อันไหนต้องทำอันนั้นนะครับผม
อุ้ยลุ้นมาก
ตอนนี้ทีมงานได้เตรียมคำถามไว้หมดแล้วนะครับผมพร้อมยัง
พร้อม
มาพอเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเช็ดมือด้วยครับ
เช็ดมือเพื่อที่จะได้จับไพ่ไม่ให้มัน
ไพ่สะอาดใช่ไหม
ฮะ
ไพ่สะอาด
มือสะอาดฮะอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
มันอ่านหน้ากูไม่ออกหรอก
ไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่ง
เลข3สีแดง
เลข3ค่ะ
สารภาพเรื่องที่ไม่เคยบอกอีกฝ่ายมีเรื่องไหนที่เราแบบว่าเคยเก็บไว้ไหมเก็บไว้ในใจแล้วแบบว่าอยากจะบอกแต่ว่าไม่เคยบอกเลย
ที่รักครับที่รักครับเขามีเรื่องจะสารภาพ เขา
มึง
ยัง
เขา มันมีเรื่องอะไรว่าผมไม่เคยมีเรื่องอะไรที่ไม่บอกพี่เจียนะถ้าแอบไปมีอะไรคนอื่นใช่ไหมหรือว่าแอบไปมีกิ๊กพี่เจียจับได้หมดแต่เรื่องที่จับไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นเมื่อ
ถือว่ารู้แล้ว
เช้า
ทำไม
เปิดลงมาแล้วอาจจะลืมล็อกรถครับอาจจะลืมล็อกรถครับ
ตอนไหน
ไม่แน่ใจว่าตอนไหนครับ
Morning ตื่นเช้ามามึงลืมล็อกรถ
ครับ
แค่คืนเดียวเอง
อ๋อ พี่ก็ว่ามันถามพี่ว่าตัวในรถเรามีของมีค่าอะไรวะนี่หาย
บอกว่าผมว่าเฮ้ยพี่อย่าบอกพี่เจียนะ
มาต่อไปของพี่เจียดีกว่า
พี่เจียครับ
8ค่ะ
จ้องหน้ากันใครออกก่อนแพ้
อมน้ำด้วยอมน้ำด้วย
อมน้ำด้วย
ให้อมน้ำด้วยดีกว่า
อมอย่างอื่นได้ไหมพี่เจีย
เฮ้ยอมไม่กะอิ่มเลยนะเนี่ยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยน้ำพุ่งไม่ได้ น้ำพุ่งที่ว่านี่คือน้ำพุ่งจากปากนะ ใช่ใช่พุ่งจากปากไม่ใช่ ใกล้กันกว่านี้
หน้ามันเหมือนลิงอ่ะ
เฮ้ยหมอชนะนี่ว่ะนี่เราชนะเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ย
ผมชนะเหรอ
ชนะเรารู้ตัวไหมเนี่ย
คือที่ชนะ
ใช่ดิคือชนะแล้วทำให้เขาพ่นน้ำออกจากปากเขาได้
ควรภูมิใจดีไหมเนี่ย
อ๋อชนะ
เออ
หวังว่าเองคงไม่ฟุกป๊อกเก้านะ
ป๊อกเก้าป๊อกเก้าสองเด้ง
ใช่
ใช่
เลขห้า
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 ใช่
โอเคเบอร์ห้าต้องลง story ว่าแบบว่าผมกลัวเมียครับผมกลัวเมียครับตะโกนดัง
ๆนี่ไพ่เหี้ยอะไรล่ะ
เสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายดิใครมันจะไปทำล่ะถ้าทำกันแบบนี้หรือว่าให้โพสต์แบบนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติกันเลยนะปกติผมนี่ number one เลยนะเรื่องไม่กลัวแฟนอ่ะไม่เคยมีใครสั่งให้ผมทำอย่างนี้นะ
จริงปะ ไม่เคยกลัวเลย
กลัวอยู่นั่นแหละแต่แค่ไม่กล้าออกสื่อ
ถือเลยฮะเดี๋ยวมือนี้ถือเล่นเลยนะครับผม
นี่คือต้องทำใช่ไหม
ใช่อ่ะคุณคำถามที่คุณได้ไง
มา
หนึ่งสองสาม
เจ็บอกข้างซ้าย ลูกผู้ชายแต่มันก็เป็นแค่เกม ผมกลัวเมียครับผมกลัวเมียผมกลัวเมีย ผมขอโทษกลัวเมีย
เฮ้ยโหอันนี้คือจับโทรศัพท์ปุ๊บจับมาอีกอารมณ์หนึ่งได้เลยเหรอ
แค่
ลงยังลงยัง
ล
ลงด้วยกดลงยัง
ลง
กดลงเลยเหรอ
ต้องกดลงด้วย
อ่ะเรียบร้อยลงแล้ว
สองคำถามนะครับ
พี่เจียเจีย
เขาเหรอ
ใช่
คืออะไรวะ
มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูนะครับ
เจ็ดค่ะ
เลขเจ็ดครับ
เลขเจ็ดแต่เลขเจ็ด
ลงรูปกราบหน้าตักของอีกฝ่าย
อะไรนะ
ลงรูปกราบหน้าตัก
ขอย้ำชัดๆใกล้ๆไมค์หน่อยได้ไหม
ลงรูปกราบหน้าตักของอีกฝ่ายงาม
ลงมีแคปชั่นไหม
ฮะ
อีกฝ่ายต้องเป็นคนทำใช่ไหม
ไม่
อีกฝ่ายต้องเป็นคนทำใช่ไหม
ใช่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 
ไม่ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ เนื่องจากเราไม่สามารถนั่งบนขอบนี้ได้นะครับมันเลย frame rate นะผมเลย frame กล้องเรานะครับเดี๋ยวจะให้พี่เจียนกราบอย่างเงี้ยกราบไหลแล้วโพสต์แคปชั่นว่าขอบคุณมากๆนะคะที่ทำให้ทุกอย่าง
นะอันนี้เป็นรูปนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มึงแอคจังวะ
ธรรมดานานๆทีจะได้รูป
ได้ไหมได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหมโอ้โห
แอคจังวะ
ลงเลยลงเลยลงเลยได้ปะหรือไง
ลงเลยนะลงเลยบอกเลยว่าต้องของจริงเท่านั้นกดลงเลยนะครับ ขึ้นรูปตรงนี้เลยมา
มา
อันนี้คือคำถามสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่
มา คำถามสุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุด
ตัวถือ
อ่ะผมนะ
ร้อนเลย
ทำไมมองไม่เห็นวะ
ไม่ ฝั่งหนึ่งถูกแล้วนี่
ถูกแล้ว เลขห้า
เลขห้า
เลขห้าอะไรครับ
กลิ่นปากของอีกฝ่าย10 วิ
โอ้โหเฮียเอาแปรงฟันให้มันก่อนได้ไหม
ฆ่ากันเลยวะเนี่ย
เออ
เหมือนฆ่ากันเลยวะ
มา
ขอแบบโอ้โห
Test ลอง test ก่อนลอง test ก่อน test ก่อน
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
อ่ะนะ1 2 3 1 2 3 4 5
อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย
ฆ่ากันเถอะ นี่ครับเป็นเกมสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็จะบอกว่าต้องขอขอบคุณที่พัก River Camp มากๆเลยนะครับบอกเลยว่าที่นี่นะครับผมสวยมากๆนะครับแล้วก็เหมาะกับการพักผ่อนแบบนี้นะครับผมทำให้จิตใจเราผ่องใสนะครับทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง Jasmio Channel 12 ล้าน subscriber ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ทุกคนคะตอนนี้นะคะความสนุกยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะคะทุกคนคิดว่าจะจบง่ายๆเหรอไม่มีทางไม่มีทางเลยจริงๆไม่มีทางค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเจจะให้ไม้นะคะแกล้งหลอกผีมอสนะคะทุกคนไปค่ะไม้นี่
แกล้งอีกแล้ว
แกล้งอีกแล้ว ไม่อยากแกล้งเท่าไหร่เลยใช่ไหม
ไม่อยากแกล้ง
ไม่อยากแกล้งนี่คือใส่รอแล้วนะเชี่ยน่ากลัวว่ะไม้อุ้ยน่ากลัว
บัวลอยเจ้าเพื่อนญาติจะไม่จากไปเร็วเกินไปเฮ้ยนี่ต้องเพลงนี้เลยสวัสดีครับทุกคนครับแน่ ยืนกูยืนไม่มีใครรู้
One hour later.
มอสโดนแน่ๆไปค่ะ ไป
หากเธอรู้แล้วเธอเสียเลิกอยู่บ่ เมนมาว่าก็บอกให้ใจนะ วันเหลงงานแม่งต่อเพลงที่สุดยอดเลยโบลิ่งชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานทำใจตำมั่วตำซั่วตำแตงในหม้อแกงโบลิ่งตำทำไม ที่รัก ว่า ตัวตะละลัวตัวตัวตะละลัวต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 ัว เฮ้ย ตัว ที่รักไฟดับอ่ะ ชิบหายละกูยังไม่ได้ใส่กางเกงในเลยเฮ้ยตัว อะไรวะเนี่ยกูร้องเพลงไม่เพราะเลยเนี่ยสงสัยไฟตัด รัก อ้าว ไฟเปิดซะละ รัก
ตัว ทำไร
ไร
ตัว
นี่เนี่ย
ทำไรเนี่ย
หัวใจกูจะวาย
เห็นไอ้มอสกรี๊ดป่ะเมื่อกี้เหี้ยคอหายนะ
เห็นเต็มๆเลย
ผักทีเพราะว่ามันกระทืบซ้ำด้วย
ขอโทษเชี่ยวตัวเล่นอะไรเนี่ย
เป็นไงบ้างน่ากลัวปะน่ากลัวปะ
น่ากลัวดิตัว
คือแบบโรคจิตเลยอะแต่ถ้าแบบไม่น่ากลัว
เนี่ย อย่านะ ต่อยนะเว้ย ต่อยจริงจัง
โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนใครอยากให้เจทำคลิปแกล้งมอสอีกนะคะทุกคนเม้นมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
จุดที่กูยืนไม่มีวันรู้มึงอย่าปากดีไม่ได้คำพูดฝากอยู่ไอ้พวกต่อแหลเฮียอะไรไม่รู้กูของจริงกูไม่ค่อยพูดจุดที่กูยืนไม่มีวันรู้มึงอย่าปากดีไม่ได้คำพูดฝากอยู่ไอ้พวกต่อแหลเฮียอะไรไม่รู้